พอเราอายุขึ้นเลข3ผิวหน้ามันหย่อนคล้อยมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของร่องแก้มร่องน้ำหมากคือมันชัดมีปัญหากระเปาะแก้มค่ะ หมิวว่าหลักๆน่าจะเป็นอายุด้วยค่ะ แล้วก็หมิวทำงานเกี่ยวกับถ่ายแบบเสื้อผ้า คือต้องแต่งหน้าทุกวัน เครื่องสำอาง มันก็น่าจะทำให้แบบผิวเรามันหมองคล้ำง่าย หรือว่ามีปัญหาที่ผ่านมานะคะ ก็มีดูแลมาตลอดเขาจะเป็นพวกโบท็อกซ์พวก HIFU อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตอนทำคือมันเจ็บมากๆเลยค่ะ ก็เลยนานๆทีจะไปทำ หมิวไปหาข้อมูลมาเนาะ ก็คือ The Touch Clinic เขามีหลายสาขามากๆนะคะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากๆคือที่สาขาที่ Eastville เนี่ยเขาเป็น wellness ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย ไม่ใช่มีแค่ความงามอย่างเดียว โอ้โฮตอนทำก็คือสบายมาก เหมือนเราไปนอนนวดหน้า เหมือนเราไปเข้าสปา แล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลย ก็คือมันมีความอุ่นๆ แล้วพี่ therapist เขาจะแบบนวดหน้าให้ หลังทำใช่ไหมคะ ก็กรอบหน้าหมิวก็จะดูชัดดู firm ขึ้น ตอนแรกก็ทำไปหนึ่งข้างก่อนเนาะ แล้วก็พี่นักกายภาพก็ให้ดูฝั่งด้านขวาเนี่ยรู้สึกจะยกมากกว่า แล้วก็พวกริ้วรอยต่างๆ ใต้ตา แล้วก็หางคิ้ว แล้วพี่เขายกคิ้วให้ด้วยค่ะ ก็จะรู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบดูตึงกระชับขึ้น ชอบมากค่ะ คิดว่าจะต้องกลับมาซ้ำแน่นอน ปัญหาที่กังวลใช่ไหมคะ จะเป็นช่วงร่องแก้มกรอบหน้า คือพี่นักกายภาพเขาก็เก็บให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็แทบจะไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว พี่เขาก็แนะนำว่าให้ทำเครื่องนี้ปีละครั้ง หน้าเราก็จะแบบสวย firm กระชับแบบนี้ค่ะ เดินทางมาสะดวกมาก แล้วก็อยู่ข้างหลังเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เองค่ะ มาถึงแล้วคลินิกเขาใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย และที่จอดรถก็สะดวก คลินิกสะอาดแล้วก็สวยมากค่ะ ก็ดูแลตั้งแต่ต้อนรับเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีน้ำมาให้เรารู้สึกแบบพิเศษ